Hi everyone, welcome to ครูศิริรัตน์ class สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนภาษาอังกฤษของครูศิริรัตน์นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เทศกาลหรือว่างานเฉลิมฉลองของคนไทยอีกเทศกาลหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นเทศกาลที่จัดขึ้นทุกๆวันเพ็ญเดือน 12 นั่นก็คือเทศกาลวัน Loy Krathong นั่นเองค่ะ เทศกาล Loy Krathong หรือในภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่า Loy Krathong Festival Loy Krathong Festival Festival ก็คืองานเทศกาลนะคะ เป็นงานเทศกาลที่จัดขึ้นทุกๆปีนั่นเองค่ะ
กระทงนะคะมันก็ หมายถึงการนำวัตถุหรือสิ่งของบางอย่างนะคะ ลงไปลอยในแม่น้ำลำคลองนั่นเองค่ะ Loy Krathong celebrated on the full moon days of the 12 lunar month. วันลอยกระทงจะมีการเฉลิมฉลองกันในช่วงของวันเพ็ญเดือน 12 หรือว่าวันที่มีพระจันทร์เต็มดวงในเดือน 12 ค่ะ This festival is held usually in the second half of November. ซึ่งเทศกาลนี้นะคะ โดยส่วนใหญ่แล้วนะคะ จะอยู่ในช่วงของสัปดาห์ที่ 2 หรือว่ากลางกลางเดือนพฤศจิกายนนั่นเองค่ะ It's mark the end of the rainy season. ซึ่งมันเป็นสัญลักษณ์นะคะของเดือนที่กำลังจะสิ้นสุดฤดูฝนนั่นเองค่ะ And pay tribute to the water spirit by depositing small rafts with candles, flowers, and incense stick on the rivers of the country. ซึ่งวิธีการนะคะก็ ขอขมานะคะเจ้าแม่คงคานะคะ โดยใช้ raft small raft หรือว่ากระทงเล็กๆนะคะ ที่ประกอบไปด้วยเทียนไข ดอกไม้ แล้วก็ธูปนะคะนำไปลอยในแม่น้ำนะคะ แม่น้ำต่างๆเลยในประเทศค่ะ
Thousands of lanterns are also launched into the sky of Thailand. แล้วก็จะมีในส่วนของโคมลอยนะคะ เป็นพันๆเลยค่ะ ที่จะลอยขึ้นสู่ท้องฟ้าของประเทศไทยนะคะ ในวันที่มีการลอยกระทงนั่นเองค่ะ และนี่นะคะก็คือหน้าตาหรือว่าตัวอย่างของกระทงที่คุณครูนำมาให้นักเรียนดูค่ะ คราวนี้เรามาดูคำศัพท์กันบ้างค่ะ คำศัพท์ง่ายๆเกี่ยวกับวันลอยกระทงค่ะ คำแรกนะคะ full moon full moon พระจันทร์เต็มดวงค่ะ คำต่อไปนะคะ joss sticks หรือว่าเราอาจจะใช้คำว่า incense stick ก็ได้นะคะ หมายถึงธูปนั่นเองค่ะ เราใช้ทั้งหมด 3 ดอกด้วยกันนะคะ candle candle เทียนไข
Flowers flowers ดอกไม้ Banana trees banana trees ต้นกล้วย Banana leaf banana leaf ใบตองหรือใบกล้วยนั่นเองค่ะ แล้วก็ในรูปอีกรูปอีกข้อหนึ่งนะคะ ที่มีอยู่ด้านบนขวามือก็คือ lantern lantern เป็นโคมลอยนั่นเองค่ะ เหล่านี้นะคะเป็นคำศัพท์เบื้องต้นค่ะ คราวนี้มาฝึกร้องเพลง Loy Krathong ในแบบฉบับภาษาอังกฤษกันบ้างค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะเด็กๆ
November full moon shines, Loy Krathong, Loy Krathong, and the water's high in local river and the klong. Loy, Loy Krathong, Loy, Loy Krathong, Loy Krathong is here, and everybody's full of cheer. We're together at the klong, each one with his krathong. As we push away, we pray, we can see a better day.
River, banana truck, banana leaf, flower, candle, joss stick, กระทง Lantern, moon, firework.
November full moon shines, Loy Krathong, Loy Krathong, and the water's high in local river and the klong. Loy, Loy Krathong, Loy, Loy Krathong, Loy Krathong is here, and everybody's full of cheer. We're together at the klong, each one with his krathong. As we push away, we pray, we can see a better day. We're together at the klong, each one with his krathong. As we push away, we pray, we can see a better day.
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ วันนี้ได้เรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับเทศกาล Loy Krathong รวมไปถึงได้ฝึกร้องเพลง Loy Krathong ในเวอร์ชันที่เป็นภาษาอังกฤษค่ะ ขอให้นักเรียนนะคะ สนุกกับ Loy Krathong ในวันนี้ แล้วอย่าลืมช่วยกันอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติรวมไปถึงแม่น้ำคงคาด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ Goodbye.